Hello everyone. Today I'm gonna take you guys to see my family's English practice activities part 2. My niece in law was teaching English for her daughter before she got to bed.

อันนี้ no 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 อันนี้กับ wardrobe ตู้เสือ้อผ้าโอเค t o w e l t o w e l ผ้าเช็ดตวัวโอเค toothbrush toothbrush แปรงสีฟัน toothpaste toothpaste ยาสีฟันโอเค body ร่างกายร่างกายโอเคเฮดดุ่มเฮดดุ่มสีชาโอเคแฮ่โอเคอ้าวหนูไม่สนใจต่อแล้วเหรอครูอันนี้อะไรคะเฟซหน้าหน้าไอบราว์คิ้ว

Okay. and then arm arm แขน arm o k เค hand hand มือมือโอเค let's go leg เนี่ขาขา foot foot เท้าเท้าโอเค and wow wow dessert ขนมขนม โอเคเค้กโอเคและ then แครกเกลูกกวาดโอเคคุกกี้เนี่ยขนมคุกกี้โอเคอันนี้อะไรคะ and then โดนัทโดนัทอันนี้ do you write this เจลลี่วุ้นวุ้น and what is it ice cream oh do you write this do you write this yes or no do go and then pancake เฮ้ยอันนี้ขนมแพนเค้กนะคะแพนเค้ก Wow! and then drink drink เครื่องดื่ม โคลาน้ำโคลาน้ยโค้กโกาแฟคน้โค้้โค้คกน้ำโคน้ำโคเก้ำโค้กน้โค้น้ำโค้ก้ำโกน้ำโ้กน้ำโคกค้้กน้กน้ำค่ะน้ำโน้นคกโอคน ชีชาโอเคอันดับแรกน้ำน้ำโอเคน้ำโอเคน้ำ Water. น้ำน้ำจ้ะน้ำ and then dressing. d RESSING DRESSING Do you write DRESSING เครื่องแต่งกายโอเคโอเค shirt เสื้อเชิ้ตโอเค sock ถุงเท้าแล้วโอ้ว้าวแอนชอตกางเกงขาสั้นโอเคสเกิร์ตกากะโปรงโอเคแอนท์เนชูชูรองเท้า้โอเคแอนนี่ดิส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  pants กางเกงขายาว Alright. Thank you so much for watching and listening. See you next time. Have a nice time. Bye.